ละคร
จะกลับมาปีนี้ไหมหรือว่ายัง
ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์นะฮะบอกตามตรงยังไม่มีโปรเจกต์ในปีนี้ว่าว่าจะกลับมามีผลงานอะไรเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือลุย ช่วยคุณวิกกี้เลี้ยงลูกแล้วก็มีงานโปรเจกต์ สั้นๆนะฮะอีกที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จครับผม
เออพี่เวียร์ไปไปจากหายไปจากละคร
นาน
เท่าไหร่แล้ว
สองปี
นาน
สองปีได้
ได้ไหม
สองปี
ใช่ครับใช่
ก็คือตอนนี้ทำหน้าที่พ่อเต็มที่
ก็เต็มที่ครับ
<laughs> เพราะจากที่เห็นดูอุ้มอุ้มออกมาเมื่อกี้ก็คือเต็มที่
เลี้ยงเองอ่ะเออ
เต็มที่ต้องช่วยกันพอดีคุณวิกกี้ใส่ส้นสูง
สุดๆเออ ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวเป็นคุณพ่ออุ้มดีกว่า
อ่า
ใช่ครับ
น้องเป็นไงบ้างครับพี่เวียร์ช่วงนี้
ก็โตขึ้นเรื่อยๆอ่าแบบว่าเริ่ม เริ่มเดินเริ่มฝึกฝึกเดินเริ่มเป็นเป็นคนอารมณ์ดีพูดเก่งหัวเราะอะไรเงี้ย
ค่ะ ออกงานเมื่อกี้ดูสอบผ่านมากเลยนะ
ก็
ได้ไหม
ได้นะ
ดูเป็นยิ้มมหาชนเลยนะ
ดูยิ้มแย้มมาก
กล้องอยู่นะกล้องอยู่นะ
ใช่
คือรับแขกมากเลยนะ
ครับก็คือด้วยความที่อันนี้ทุกคนรู้ฮะคือพี่เวียร์กับคุณวิกกี้อ่ะ
อ่า
พาลูกเดินทางตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่
เขาได้เจอได้เจอคนได้เจอสังคมได้เจอข้างนอกอ่ะที่ไม่ใช่อยู่แต่ว่าในบ้านอย่างเดียวเขาก็เลย แบบว่าเขาก็มีกำแพงนะเขาไม่ใช่ว่าเข้าหาทุกๆคนแต่เขาแค่ไม่กลัวแต่ถ้าจะไปอุ้มจริงๆหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ่า
ถ้าไม่ถูกจริตเขาจริงๆเขาไม่ไปเขาร้องไห้เลย
อ่า
อุ้ยแต่เมื่อกี้ถูกจริตมากเลยนะยิ้ม
แล้วที่ เออเมื่อกี้
เมื่อกี้
จะเอาคนจะแบบ
ทักทายนะเมื่อกี้ทักทาย
เขาแฮป แต่พอเข้าไปใกล้ๆจริงๆบางทีเขาอาจจะแบบว่า
happy เหรอเหรอ
โอเคไหมอาจจะหันหน้าหันหน้ามองพ่อทีแม่ที
เออเออเออ
อ่า
แต่ถ้าแบบว่าอยู่ไกลๆหน่อยเนี่ย
อ๋อ
เล่นสนุกสนานเขาเป็นคนอารมณ์ดี
แต่ทุกแต่ทุกครั้งต้องมีพ่อ
ให้พี่เวียมาเต็ม
เป็นเป็นคนอารมณ์ดีใช่ใช่
แสดงว่าเขาก็ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งแล้ว
เออเขาเขาเป็นหัวหน้าทีม
มายิ้มตลอด โอ้ทำไมยังไงทำไมยกตำแหน่งนี้ให้
หัวหน้าทีม
ก็ก็คือไม่ไม่มีเขาไปไม่ได้
อ่า
<laughs> เขาเป็นหัวหน้าทีม
เดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวเกือบทุกที่เลยค่ะ
ไปทุกที่ไปด้วยกันกระเตงกันไปหมด
ต่างประเทศก็ไป
ไปเพราะว่าเราเลี้ยงเองเนาะ
ค่ะ
เราเราเลี้ยงเองเราเราฝากใครไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรามีงานหรือว่าอะไรที่โอเคต้องมาด้วยกันแล้วก็จะพากันไปทั้งครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
แสดงว่าแข็งแรง
อ่ะแล้วอย่างเราอย่างเวลาเลือกที่เที่ยวเราต้องลดลงลด
แข็งแรงเออ
adventure ลงไหมเพราะว่าก่อนที่เราไม่มีลูกเราก็ค่อยผจญภัย
ลดลงลดลงเอาอะไรที่เขาทำได้ด้วย
เออ
ใช่
แสดงว่าเขาแข็งแรงมีภูมิต้านทานต่อการท่องเที่ยว
ใช่
ต่อการทุกใช้ชีวิตได้ทุกรูปแบบ
ขอให้เป็นอย่างนั้นใช่ขอให้เขาแข็งแกร่งเพราะว่าโลกนะโลกนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องแบบว่าเรียนรู้
เออ ค่ะ
ต้องมีกำแพงอันไหนแบบว่าอันนี้คือโอเคอันนี้ไม่โอเคเราก็ค่อยๆสอนเขาไปครับ
แบบว่าเลี้ยงง่ายไง
แสดงว่าน้องเป็นคนเลี้ยงง่ายมาก
ง่ายนะ
จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากเขาก็จะมีแบบว่า feel ของเขาเนาะ
ค่ะ
เด็กเขาก็ เด็กก็คือผู้ใหญ่คนหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบสื่อสารอะไรมากไม่ได้แต่เขามีความคิดเขา คือเขาก็แบบว่าบางอย่างเขาก็สอนเราใช่ไหมเพราะเนี่ย คือเราจะบอกว่าเขาเด็ก ฟังไม่ได้ไม่ใช่บางทีเขาเขามีความคิดบางทีเขาอาจจะแบบบอกด้วย สีหน้าบอกด้วยอารมณ์อะไรเงี้ย
ต้องเห็นหน้าพ่อแม่ตลอดเวลาไหมพี่เวียหรือว่าพี่พ่อกับแม่ไปทิ้งห่างไว้ได้ไหมอะไร
จริงๆแล้วเขาช่วงนี้เขาติดพ่อกับแม่มากโดยเฉพาะแม่ คือถ้ามีคนเยอะๆมากๆเลยเนี่ย
เออ
ต้องต้องอยู่ให้ใกล้ๆแม่ก่อน ต้องดูก่อนว่าปลอดภัยไหม
อ่า
อ่าหันหน้ามองพ่อโอเคพ่ออยู่แม่อยู่ครบโอเคสบาย
เออ เออแต่พี่เวีย
ใช่
อย่างอย่าง
ก็ติดเหมือนกัน พี่เวียก็ติดลูกเหมือนกัน
ติดมากครับผม
ติด
อะอย่างที่ล่าสุดที่บอกว่าจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
ที่ไปญี่ปุ่น
ชีวิตทำไมมันดูรันทดขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ชีวิตมันดูทรหด
ไม่ใช่จริงๆมันไม่มีอะไร
เออ
แต่เอ้ยแต่จริงๆมันมีอะไรมากเลยนะ
อ่ะ
เออมันมีมันมียังไงมันมียัง
คือ
อ่า
ไง
คือเราไม่ได้ประสบภัยอะไรแบบว่า
ค่ะ
น่ากลัวนะเพียงแต่ว่า แผนที่เราวางเอาไว้อะ คือเราเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีเอกสารที่เราเอาไปอะ มันไม่ครบแล้วเราเอาไปผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราแบบว่ากะจะเช่ารถเที่ยวชิลๆเที่ยว
ขับสบายสบายคนคอ
เหมือนมีเหมือนมีแขนมีขาสรุป
อ่ะ กระเตงขึ้นรถไฟ
ต้องไปรถไฟรถแท็กซี่รถบัสรถเมล์เดินอะไรเงี้ย แล้วลูกด้วยเนาะแล้วของคือเอาไปเต็มที่อะกะว่าเอ้ยเอาใส่หลังรถปึ้งเที่ยว ลากจ้ะลากไปทุกสถานีก็ เป็นประสบการณ์
อ่า
ก็เหนื่อยแต่สนุก
เป็นไงบ้างเราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลทั้งภรรยาและลูกตอนนั้นเราจะต้องแบบ วัดใจกันยังไงบ้างแบบเฮ้ย
คือ คือ คือเราผ่านเรื่องแบบนี้มาเราพอจะรู้ว่า มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกสิ่งที่แบบว่าจะทำให้เราผ่านเรื่องพวกแบบว่ายากๆไปได้ก็คือ ก็ถ้าคิดไม่ออกก็ก็ก็เดี๋ยวค่อยคิดแล้วก็ แล้วก็อย่าอย่าไปซีเรียสกับมันมากเดี๋ยวหาทางออกทุกอย่างมีทางออกเดี๋ยวแบบ คือคอยแบบให้กำลังใจกันคือบางทีถ้าแบบว่า ถ้าเราแบบ ถ้าเราสติเราน้อยนะ
ก็กระเจิง
ลำบาก กระเจิงเหมือนกันนะจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราผ่านอะไรมาเยอะ วิกกี้เขาก็เป็นคนแบบว่าคลามเขาเป็นคนแบบนิ่งๆ เป็นคนแบบฉลาดก็จะแบบมีวิธีหาทางออก และอย่างหนึ่งก็เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เรากดดัน
อา
เขาเขาจะคอยช่วย
ไม่ ไม่ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งมากเกินไป
support
อย่างงี้
ถูกต้อง
เออมันก็เลยทำให้ทริปนั้นราบรื่นเหมือนกัน
ราบรื่นเหมือนเราสองคนก็คือช่วยกันอ่าลูกก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นรอยยิ้มให้เรา
พี่เวียนี่คือ ไว้หนวดไว้เขาคือรอเลยเหรอครับ
เปล่าก็ก็ก็จริงๆมีที่ถ่ายอยู่สองเรื่อง
<laughs> อ๋อ
มันเป็นลุคนี้
เป็น character นี้
จริงๆอยากจะเอาออกมากเลย
ไม่ไม่ได้บังเอิญว่าว่าจะไว้ใช่ไหม
ไม่อยากไว้เลย
ไม่
บังเอิญว่ามันไว้มาช่วงที่มันไม่มีงานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอมันกลับมามีมีงานปุ๊บเขาบอกว่าเขาชอบลุคนี้
เอา
อ่าลุคนี้ก็ลุคนี้ปุ๊บพออีกโปรเจกต์บอกก็ลุคนี้แหละก็เลยเป็นลุคนี้ยาวแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับพอจบโปรเจกต์เนี้ยก็เดี๋ยวโกนละ
ไว้ยาอ๋อ เอากลัวแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ้ยมีลูกสาวต้องไว้หนวดงี้
ไม่เกี่ยว
เอ้ย
ลูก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 ชินหน้าไหมพี่ลูกชินหน้าเราไหมกับลุคเนี่ย ตอนแรกๆเขาโกง
ผมคิดว่าถ้าผมโกนอ่ะเขาอาจจะจำไม่ได้นะ
อาเขาจะจำได้ไหม?
จริงจริงเพราะยังยังไม่เคยแบบว่าเกลี้ยงเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่เขาเห็นอย่างนี้เขาก็จำอย่างนี้
อา
แล้วเพื่อนพ่อที่มีอย่างเงี้ยเขาชอบ
อา
เพื่อนพ่อที่หน้าเกลี้ยงๆก็จะแบบ คนหน้าเกลี้ยงอาจจะไม่ใช่อาจจะคนละเผ่า
ไว้ที่พ่อเขาเออ
อาจจะคนละเผ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
งั้นต้องกังวลแล้วสิ ตอนโกนจะยังไง ลุ้น <chuckles>
<laughs>
คนที่สองนะครับอยากมีไหม
ครับผม
อา
มี plan เห็น
เออ
ก็คงต้องรอให้ ให้วิรินเขาพอช่วยเหลือตัวเองได้ อีกนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อย plan ใช่
แต่ว่ามีอยู่ในแผน
อยากมีแต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเอง ไม่ได้กดดันกัน
อ่า
ภรรยาว่าไง
เขาก็อยากมีครับเขาอยากมี
แต่ปีนี้ปีมังกรทองนะพี่เวียร์
ใช่ไหมปลายปีก็ยังทัน
ใช่
ไม่ทันทัน
โอ้โห
ทันทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่
ได้โอเค
โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
เช็ดหน่อยไหมครับ